โอเคครับผม ก็สวัสดีคนดูสวัสดี user ทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเดินเกมและสอนการเล่น Sinestrea เบื้องต้นในห้องทรงห้องซู ห้องห้าสิบหกสิบว่ากันไป ใช้ได้จริงแน่สูตรเนี้ย อุ้ย มาครับน้องเจอกันในเกม Let's go ก็ปกติ timing ของผมที่ผมชอบเล่นนะครับ ก็คือผมจะชอบฟาร์ม timing blue จบที่ timing red นะครับ แต่ว่าจะเริ่มจาก red รุดเดียวเลย หิวอ่ะอีก skill เลยเหรอเฮียเอนโซโดนไปก่อนจังหวะนี้ก็เล่นง่ายๆครับซ้อมเพื่อนง่ายๆเลยจังหวะนี้ชิวๆไม่คิดอะไรเล่น Sinestrea ก็พยายามเล่นตามเพื่อนนะครับเราไม่จำเป็นต้องเล่นจังหวะแรกนะถ้าต้นเกมอ่ะต้นเกมตัวเราอ่อนนะครับ Sinestrea เราเล่นจังหวะสองที่เพื่อนเราไปเปิดให้เพื่อนเราไปล่อ skill ให้เรานะครับเราค่อยเล่นจังหวะที่สองนะมันจะปิดสกอร์ได้ง่ายกว่าแล้วก็ โอกาสการที่เราจะเสี่ยงตายมันก็น้อยกว่านะครับประมาณนี้อ่ะกลับมาที่เรื่อง timing ต่อคือถ้าคนดูจะเริ่มที่ timing red จบ timing ฟ้าก็ได้นะครับหรือว่าจะเริ่ม timing ฟ้าแล้วจบล่างมันก็เหมือนกันครับ อยู่ที่ว่าน้องอยากเดินเกมยังไงน้องอยากแบบจบที่เลนไหนแล้วมัน stomp lane ง่ายกว่าอะไรเงี้ยจังหวะนี้ก็ชิวๆนะครับเจอเอนโซชิวๆไม่คิดอะไรมี red อยู่กับตัวอืม solo queue อ่ะฮะ ลิกเตอร์ได้หรอเอ้านาคอสไม่ไหวหรอกครับนาคอสเจอพี่อ่ะพี่บอกให้แต่มันคนละรุ่นนะดินาคอส นาคอสยุคเก่าแต่พี่ยุคใหม่เว้ย Sinestrea พี่อ่ะขอจะมุดออกช่องล้ำลูกกาเลยนะครับคนดูโอกาสรอดเท่ากับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กูรอดจริงไหมเนี่ยเอ้า เซิร์ฟจะแหลกกระแตกก็จะไม่แคร์ไม่ลงกันวะคนดูงงว่ะตัดไปจังหวะพี่เกิดเลยนะงงว่ะเฮียคาถาสัมภเวสีคืนชีพจังหวะนี้ที่ก็ฟื้นจากความตายมานะครับก็เหมือนที่พี่บอกตลอดนะครับเวลาเราตายสิ่งนี้เราพยายามรีบกลับมาฟาร์มก่อนนะครับเอาเงินหาส่วนต่างของเงินที่เราเสียไปตอนที่เราตายคืนมานะครับตอนนี้ก็มาพยายามแย่ๆตรงมังกรนะครับแล้วนะคอมันเอาดาเพราะงั้นมังกรก็ฟรีเลยละกันแล้วก็ปาค่าสองไปทำการโซนของตัวไปโซนตัวของไฮยาเตะนะครับทำให้อีฝั่งมันไม่อยากมายุ่งกับเราเยอะไงจังหวะนี้เลยล่างอย่างจังหวะนี้โอกาสที่เราจะไป contest ตัว red ของเราก็ยากแล้วนะครับเพราะงั้นเราทำการเวทแดงเลยละกันเทนนิสที่เป็นตัวที่ตีตัวของพวก creep อะไรเงี้ยเร็วนะครับเพราะงั้นตีสู้เลยก็เลยทำการแลกลดแลกเลือดแล้วก็ฮายามันลงมันลำไงตอนนี้ก็ขออนุญาตรอดเลยละกันหลบทุกอย่างหลบทุก skill flicker โยกเหรอเฮียไม่ไหวหรอกพี่บอกแฮ่โอ้โหรอดได้โคตรเยอะอะน้องฮายาเสีย ulti ลิเลียเสีย flick อะคนดูก็คิดเอาแล้วกันพี่ทำเกมให้ขนาดเนี้ยขนาดไหนอะคิดเอาแล้วกันนะครับคนดูเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะเออแล้วก็ อันนี้พี่จะสอนนะครับเป็นเทคเป็นการเทคนิคหรือเปล่าหรือว่าเป็นทางเลือกก็ได้นะครับก็คือว่าเวลาที่เราลงเวทอย่างเงี้ยบางทีเราไม่จำเป็น โอ้โหใจหายใจคว่ำกดไม้ทันมันโดน slow ไปก่อนเลยการมารับให้เร็วเลยก็คือจังหวะที่เขามาเวทป่าฝั่งเรานะครับมันมีทางเลือกให้เราก็คือหนึ่งเลยคือเราจะไปทำการแย่ง buff เราคืนหรือว่าเราจะไปทำการเวทป่าฝั่งตรงข้ามคืนนะครับแต่ว่าการที่เราจะทำสองอย่างเนี้ยเราเราต้องดูทางเลือกของตัวละครเรานะว่าอันไหนมัน work กว่าอันไหนอันไหนมันคุ้มกว่าอย่างเช่นการที่เราจะไปแย่ง buff buff เราคืนก็คือเราต้องเป็นตัวที่มี mobility ที่เร็วมากนะครับก็คือเราต้องไปเติมให้มันทันอ่ะไม่งั้นกว่าเราจะไปเติมอย่างเงี้ยแม่งแยกย้ายก็จบแล้วไงเราก็เติมไม่ทันไงทำให้เราก็แย่ง buff คืนมาไม่ได้นะครับคนดูประมาณนี้หรือว่าจะเป็นการที่เราจะไปเวทคืนอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัวเราสามารถไป solo buff อีกฝั่งคืนได้หรือเปล่าตัวเราไปเวทคนเดียวได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนี้เลยนะครับคนดูสำหรับในการวิธีเคาน์เตอร์วิธีรับมือนะตอนนี้เล่นกลางเอนโซดึงก็ไม่กลัวครับน้องเอนโซลมแล้วไงอ่ะที่นี่บราซิลเว้ยน้องที่บอกแฮะเออแล้วก็เวลาเล่นซินเจอนาคอสพี่ว่า มันก็ชนะอืมมันก็ไม่ยากนะในการเจอนาคอสอะเราก็ทำการเนี่ยครับเปลี่ยนท่าสองกดตีกดไขกดไขแล้วก็รอเก็บ ulti ไว้แล้วเลื่อนจังหวะนาคอสมัน dash มาหาเรานะแต่ว่าระวังนาคอสพวกเล่นสายคีเล่นสายแบบเล่นสายโฉบอะเราจะแลกเลือดไม่ค่อยทันนะครับแต่ว่าถ้าเจอนาคอสจริงๆเราก็พยายามใช้ game sense นะครับเดาว่าอีกฝั่งมันจะ dash มาจังหวะไหนแล้วก็พยายามกดแลกเลือดย้ำๆนะครับมันจะทำให้นาคอสอะเสีย จังหวะนิดนึงนะก็คือ ulti เรามันเป็น mini ซี ซีไงถูกป่ะครับคนดูจังหวะนี้ก็ทำการกดซี นาคอสอะไรไปรอดอะดูแลกเลือดจังหวะนี้แล้วก็ทำการดึงเลือดคืน ชิวๆไม่คิดอะไรนาคอสก็บ่ยั่น ก็เอาให้ตลอดอะ Sinestrea พี่อะประมาณนี้เลยนะครับคนดูจังหวะนี้เราก็ทำการทำเลนล่างนะครับเพื่อจะเอาป้อมเลนล่างคืนนะเราเสีย space เลนล่างไปกับเลนบนไปนะครับเราต้องเอา space เราคืนมานะครับประมาณนี้เลยครับคนดูจังหวะนี้ก็ปล่อยให้ creep มันตีไปนะครับแล้วก็ warp ไปเติมเลนบนนะครับแต่ว่า มันไกลมากครับพี่เลย warp ป้อม พี่ไปช้าแล้วอะคือตอนแรกพี่คิดว่ามันจะมี creep ให้พี่ warp ไปซ้อนไว้แต่มันไอ้เหี้ยคือน้องเข้าใจปะจังหวะที่เรา warp อะการที่เราจิ้ม creep มันยากมากเลยพี่พยายามจิ้มใส่ creep เลยเว้ยว่าบางทีก็ warp ติดบางทีก็ warp ไม่ค่อยติดอะพี่เลยงงเว้ยบางทีอะหรือว่าเพราะว่าแบบหรือว่าพี่ช้าไปวะ creep creep มันตายก่อนอย่างเงี้ยถูกป่ะคนดูก็เลยเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ป้อมล่างก็ไม่ได้นะครับเลนบนก็เสียเพิ่มนะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าไงอะ error ของเรานะครับน้องที่เรา เราตัดสินใจเราตัดสินใจไม่ดีในการที่เลือก warp creep อะแต่ว่าไม่ติดอย่างเงี้ยมันทำให้เราเสียจังหวะในการเล่นจากที่เราอาจจะได้เลนล่างกดดันเลนล่างอะไรเงี้ยทำให้เราแบบเลนล่างก็ไม่ได้กดดันก็มาก็ไม่ได้กดดันอีกเลนบนก็ตายอีกถูกไหมครับคนดูทำให้เมื่อกี้ถือว่าเป็น mistake ของเรานะตอนนี้เล่น บอกเหมือนเหมือนเหมือนที่พี่บอกนะพยายามให้คนอื่นเล่นก่อนนะครับเราพยายามเล่นจังหวะสองนะเล่นซินอะคือถ้าเกมไม่นำมากอะไรเงี้ยอย่าเล่นคนแรกนะครับเสียแลกเลือดเร็วแม่งซวยนะซินนะพี่บอกให้แลกเลือดเอาไว้ในกรณีที่แบบฉุกเฉินดีกว่านะไปเสียแลกเลือดเร็วแม่งไม่คุ้มนะจังหวะนี้ก็เล่นรอนะครับน้องนาคอสปล่อยแดนมาแล้วก็แลกเลือดนาคอสนะครับทำให้อืมปาบอลลงพื้นอ่ะ โอ้โหตายอยู่เหมือนเดิมตายตายเหมือนเดิมแบบพี่หลอกไปงั้นแหละเมื่อกี้อ่ะความจริงพี่คำนวณ damage ไว้แล้วครับคนดู โดนระเบิดฟินิกไงบุ๊มบัมซัมโบอ่ะ ตอนนี้ก็มาแยกเล่นเลนบนนะครับปล่อยให้ฟินิกเล่นเลนกลางไปนะถ้าสมมติฟินิกมันลักไก่ได้ก็ถือว่าได้กลางฟรีนะแต่ถ้ามันตายก็เรื่องของแม่งอ่ะไม่ได้สนใจอยู่แล้วสนใจแค่ตัวเองพอแล้วฟินิกมันเอาเพลงไงเฮ้ยลั่นแต่ฟินิกคนเนี้ยมันมีของเด้อคนเนี้ยโอ้โห ชื่อคุณจ้าเออเออเออโอ้ยลิเลียโอ้ลิเลียนักก็จ้าเกือบตายตอนนี้พี่ก็ทำการตีตัว object นะครับ พยายามฟาร์มทาง creep พยายามฟาร์มทาง object นะครับ Sinestrea เป็นตัวละครที่ฟาร์มเร็วมากนะครับน้องเพราะงั้นน้องอย่าไป gank เยอะนะครับพยายามเน้นฟาร์มเน้นเอาเงินไปตบฝั่งตรงข้ามดีกว่าเชื่อพี่แล้วก็เน้นเอา object ให้เพื่อนนะต่อ Sinestrea เป็นตัวละครที่ต่อให้เราติด curse ต้นเกมอย่างเงี้ยแต่เราสามารถตีสอง buff สอง object ได้นะครับ Sinestrea อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะไม่ใช่เราเราเราเล่นซินเราจะเอาไปบวกอย่างเดียวมันไม่ใช่นะครับเราก็ต้องดูตัวละครเราด้วยนะว่าตัวละครเราเก่งเรื่องไหนอย่าง Sinestrea เงี้ยมันเก่งเรื่องหนึ่งหนึ่งเก่งเรื่องการฟาร์มเร็วเก่งเรื่องการเอา object เร็วอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ต้องเอาไปใช้ให้ถูกวิธีนะครับอย่างเช่นอ้อยอย่างเงี้ยอ้อยมันอาจจะเก่งเรื่อง fight เรื่องเติมเลนเร็วอย่างเงี้ยน้องก็ต้องเอาอ้อยไป fight น้องต้องเอาอ้อยไปเล่นเติมเลนนะถูกไหมครับคนดูประมาณนี้นะตรงนี้แล้วก็มาทำการ ออเรล่านะครับเพื่อจะกดดันเอาป้อมนะแล้วลิเลียมันอะไรอ่ะก็แลกเรื่องไปดีจังหวะเนี้ยฮะ ดูอะไรอ่ะคนดูหมิง ulti หรอ ulti เสกเลือดใส่พี่หรอโอ้โหโดนเสกโดนเสกหนังควายเข้าท้องอ่ะครับคนดูโอ้กูสีห้า โอ้ ตัดไปจังหวะพี่เกิดเลยนะครับเซ็งว่ะคนดูพี่แตกเฉยเลยอะไรอ่ะ เกิดมาก็รีบใช้กรรมนะครับกลับไปฟาร์มกลับไปเติมเพื่อนให้เร็วนะครับจังหวะที่เราตายไปอย่างเงี้ยอีกฝั่งนะเขามันก็ได้ฟาร์มไงถูกไหมครับคนดูทำให้เงินอีกฝั่งอาจจะตีตื้นเรานะเพราะงั้นเราก็ต้องยิ่งรีบทิ้งห่างเงินฝั่งตรงข้ามนะเพื่อให้เกมเรายังนำอยู่นะตรงนี้อือ เราเอนโซทำไรเอนโซทำไรเอนโซทำไรตายเด้อนี่ไงเป็นไงน้องเก็บ stack จากตัวของบับบูมาก่อนนะครับทำให้เราปาห้าสองได้ stack เยอะขึ้นนะครับถูกไหมคนดูเวลาเล่นน่ะเราต้องคิดนะครับว่า skill เราอะพลิกแพลงใส่ตัวอะไรได้บ้างเราอาจจะเก็บท่าสองใส่ตัวของคีมาก่อนแล้วก็ค่อยบึ้มใส่ฝั่งตรงข้ามอย่างก็ได้นะครับน้องเล่นเราต้องพลิกแพลงนะครับ เหมือนที่พี่บอกพี่ย้ำตลอดนะน้องๆก็ต้องฟังต้องต้องดูด้วยนะว่าไหนมันแบบควรใช้อันไหนควรทำตามอะไรเงี้ยจังหวะนี้ก็มาปิดหลังไงแล้วเรามีเลนไงก็ใครชิวๆไม่คิดอะไรขออนุญาต solo queue damage ไม่พอหรอกครับเนี่ยหลอกเล่นนะดึงเลือดคืนอีกรอบก็ยังได้ เป็น <coughs> ไงครับคนดู ชิวป่ะตอนเนี้ย พี่เล่นซินหกปะ หกสองสี่มีแล้วหก stack ขาดหนึ่ง stack ได้เกิดใหม่ตอนนี้ก็ขออนุญาตเอาอีกหนึ่ง stack เลยละกะ อะไรอะลิกเตอร์เอ็งเลื้อนอะไรเนี่ยร้านพี่เพื่อโอ้คนกำลังกระเฉิดงั้นกูแกล้งบ้าเลยแล้วกันนะครับคนดูขออนุญาตแกล้งบ้าไม่ไหวแล้วนะพลังฮิวมังกรซอโดกู solo queue เจ็ด stack พร้อมเกิดพร้อมลั่น ขออนุญาตออกกันนะครับ ข้ามมาทีละตัวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบโมเยลดิได้ทั้งวันได้เรื่อยๆจังหวะนี้พี่ไม่มีเคียวแล้วไง โอ้โหการันตีจบเกมแน่นอนพี่บอกแฮะตอนนี้จบกี่ทีดีครับคนดูจบเก้าหรือสิบดี เก้าไม่น่าทันละกูว่าสิบ กูว่าสิบ ขออนุญาตอจบนะครับคนดู พี่บอกตลอดนะครับว่าอย่าแกล้งบ้าออกลางแต่ถ้าทีมเราแม่งแม่งบ้าก็ออกแม่งเลยละกันไม่ต้องสนใจหรอกไปเลยน้องลั่นเลยแต่ถ้าอันนี้อันนี้สาระก็คืออย่าออก โอ้โหดูแม่งเป็นไงล่ะออกกลางปุ๊บกูก็ตายเลยเนี่ยกลับบ้านให้เร็วเลยเห็นไหมเห็นไหมครับน้องการการออกกลางมัน เอ่อจะพูดไงดีอ่ะการเอากลางถ้าแรงไม่สูงมากมันก็ดีครับน้องมันก็ทำมันทำมันทำได้แหละถ้าจะทำอ่ะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ทำอย่างอื่นดีกว่าครับน้องไปทำเลนบนเลนล่างดีกว่าครับอย่าไปหาออกกลางมันยาอ่อนเลยครับน้องทำคลิปสามทางไปชนดีกว่าเชื่อพี่แม่งทำแค่เลนเดียวอีกฝั่งมันก็เคลียร์แค่เลนแค่แค่เลนเดียวจบแล้วถูกป่ะคนดู น้องต้องคิดเยอะๆนะครับไปทำอะไรอ่ะไม่ใช่มันเสียโอกาสในการจบบ้านแล้วแบบอีกฝั่งมันพลิกได้อย่างเงี้ยมันมางอมอีกถูกว่าคนดูประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากไว้ให้คิดชีวิตคนละแบบจังหวะนี้เหยาหมิงหลุดมาก็ขออนุญาตแลกลงแลกเลือดเลยกันก็ทำการบึ้มบัมซัมโบแล้วก็เดนหลบตัวของลิเลียนาแล้วก็ทำการกดท่าสองเป็นตีไกลแล้วก็กดไขไปอีกหนึ่ง single double kill แล้วก็ทำการเปิด map มาหาตัวของนาคอสมันก็ dash หนีพี่ไงครับคนดู มันไม่ไหวกับพี่อ่ะถูกปะนาคอสอ่ะมันคนละรุ่นแล้วพี่มีเคียวเองมีไร ถูกไหม ให้เดินงานเสือกเดินเล่นนาคอสอะไรที่บอกแฮะแม่งเขาให้จะปิดพุทธแม่งมายืนบวกกับกูเนี่ยมันใช่ไหมล่ะก็โดนกูเอ้า กูบอกกูบอกเดินงานไม่ใช่เดินเล่นทีมทำอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมันลำเลยอ่ะน้องดูดิคนน่ากลัวขออนุญาตตี slow เลยละกันชิวๆไม่คิดแล้วนะครับขออนุญาตโซโล่คิ อะไรอะฟินิกโอ้โดนเราโคตรเยอะอ่ะตอนนี้ก็เดินลึกเลยนะครับ map เราแบบ map control เราแบบ number one number ตึงอ่ะมีโตโร่คู่ Sinestrea อ่ะโตโร่ชนกูตีให้อ่ะถือว่าคนดูเล่นสองคนก็พอแล้วตอนนี้ก็โซนล่างลึกเลยนะครับเพราะเราแบบมากับพี่โตโตโร่ไงรถถังฝั่งคนอ่ะ โอ้ยเอนโซมันจะเกี่ยวกูเนี่ยตอนนี้ก็แดนหลบนะครับน้องเกมทรงเกมเส้นก็แลกลงแลกเลือดเลยละกันแล้วก็ดึงเลือดคงดึงเลือดคืนเลยละกันแล้วก็ทำการกดตายกงตายเกิดนะครับและนาคอสมันก็ไม่ไหวกับพี่ไงสามหนึ่งยังเอาพี่ไม่ลงอ่ะคนดูถูกปะตอนนี้โอ้โหแต่กูแพ้หมิงว่ะคนดูไม่ใช่นะเนี่ยตอนนี้ขออนุญาตกดโซโล่คิ อะไรอ่ะต้องบอกกูล้าทำไมกูล้ากูล้าไม่เห็นได้เลยก็จบเกมเลยละกัน ขออนุญาตปิดเกมนะครับคนดูก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับปล่อยให้เดนนรกมันตีกันไปพี่ก็ชิวๆไม่คิดอะไรละ ก็ประมาณนี้นี่แหละครับคนดูหวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าฟังพี่พูดแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจก็พยายามแกะ map ลองดูการเดินเกมของพี่ก็ได้นะ เออจะพูดยังไงดีอะการทางเลือกในการที่เราจะพัฒนาฝีมือมันก็มีหลายแบบนะครับอาจจะฟังพี่แล้วเก่งขึ้นอาจจะแกะ map พี่แล้วเก่งขึ้นอาจจะดูวิธีการเรียง skill ของพี่แล้วเก่งขึ้นก็ได้นะครับน้องน้องไม่จำเป็นที่จะต้องต้องฟังก็ได้นะน้องอาจจะเปลี่ยนเสียงคลิปพี่แล้วก็ดู map อย่างเดียวก็ได้นะครับน้องว่าพี่เดินเกมยังไงพี่เรียง timing พี่ทำการเขาเรียกว่าไง macro เกมพี่เป็นยังไงอะ macro คือการเรียงลำดับขั้นตอนในการทำสิ่งที่มัน ได้ผลประโยชน์ดีที่สุดนะไม่รู้ว่าน้องน้องน้องจะเข้าใจคำนี้ไหมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะ เก่งขึ้นนะครับน้องๆ ไปแล้วจู้แล้วกูแล้วกูได้ M อีกแล้วไงใน Sinestrea มีไหมไม่ได้ M อ่ะแค่นั้นแหละ ไม่ได้เก่งหรอกกูคัดคลิปมาเฮียแค่นั้นเลย
อยากเติมเต็มความเบียว ต้องนี่เลยร้านฟูยุซัง ร้านเติมเกมคุณภาพราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้มีเกมต่างๆให้คุณเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือ mobile ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกมชื่อดังอย่าง ที เอฟ ที Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมหมาที่เจ้าของช่องรักอย่าง อาร์ โอ วี กับ skin ใหม่ของไบรอนอิตาริยูจิคิดถึงร้านเติมเกมคุณภาพต้องฟูยุซังเท่านั้น ร้านที่ไม่ได้เติมเต็มแค่ skin แต่เติมเต็มความเบียวให้กับคุณด้วย ใครพร้อมเติมเต็มความเบียวกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย